สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้พบกันนะฮะกับ EP ที่3นะครับเวลากลางวันนี้นะครับ EP ที่3ครับเดี๋ยวมาเปิดกันต่อครับกับ16รายการนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับพี่ๆนะสามารถติดต่อได้ที่ ID ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยกับพระปิดตานะครับรวยเหนือดวงครับนะเอารุ่นนี้จะเข้าปีที่2แล้วพี่นะเก็บได้เก็บวิชานะถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับนะฮะรอบที่แล้วหมดเลยครับ100 องค์นะครับหมดจริงๆฮะวันนี้ถึงต้องมาเปิดตอนที่3นะครับเดี๋ยวมารับชมกันไปพร้อมๆกันครับพี่ชายนะครับ มาฮะรายการที่1นะครับนะ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกับพี่ชายนะครับ รายการที่1ขออนุญาตเปิดครับรายการนี้เป็นเนื้อจ้าน้ำเงินตะกรุดทองแดงครับเลขค้นเบอร์หมายเลข86ครับรายการนี้แบ่งปันที่180 บาทนะครับราคาเดิมพี่ชายจับคู่300 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปเป็นรายการที่2ฮะ รายการที่2ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณเพชรสีประจำวันเกิดนะครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข83ครับ รายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับที่180 บาทราคาเดิมพี่จับคู่300 บาทได้เลยนะครับ ไปกันต่อครับลุยกันต่อกับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่3รายการที่3เปิดขึ้นมาเป็นเนื้อใบลานจีวรสายสิญจน์ครับโอ้โหนี่ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข77ครับรายการที่3นะครับเลขค้นเบอร์77รายการนี้220 บาทราคาเดิมพี่จีวรสายสิญจน์หลวงปู่มหาศิลาครับนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่ นะครับองค์ไหน220จับคู่400ได้นะครับนะรายการที่4ครับเนื้อจ้านเงินณมหาละรวยครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข43ครับรายการที่4ครับรายการนี้ก็180 บาทราคาเดิมครับพี่นะครับรายการที่4นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อศิลาแลงฝังสาริกาด้านหลังครับ รายการนี้เปิดแบ่งปันราคาเดิมครับพี่ชายนะครับฝังสาริกานะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข43องค์นี้ฝังสาริกาขอที่300 บาทนะครับรายการที่5นี่ฮะฝังสาริกาสวยๆเลยนะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่6นะครับ รายการที่6ครับรายการนี้เป็นเนื้อศิลาแลงนะครับนะปิดทองนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข66นะครับ รายการที่6นะครับรายการนี้แบ่งปันที่พี่นะครับนะนี่ฮะที่180 บาทนะครับนะจับคู่300 บาทได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปเป็นรายการที่7นะครับ รายการที่7ครับเปิดขึ้นมาครับรายการนี้นะครับเป็นรายการนำเลิกครับโอ้โห ได้เซอร์ไพรส์รายการนำเลิกครับเลขคุณเบอร์ตองหนึ่งครับนี่ เซอร์ไพรส์รายการนำเลิกเลขคุณเบอร์ตองหนึ่งครับตะกรุดเงิน3ดอกน่าจะเป็นเนื้อศิลาแรงนะครับเลขคุณเบอร์ตองหนึ่งครับรายการนี้เอาไป400 บาทครับสำหรับรายการนำเลิกนะครับนี่ฮะเก็บได้เก็บพี่ชายครับรายการนำเลิกนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการนำเลิกคือจะเป็นเซอร์ไพรส์ในรังครับน่าจะมีสักองค์สององค์นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่6ฮะรายการที่6ครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อเกสรมือทองคำครับนี่รายการบนฮะมือทองคำออกมาอีกแล้วพี่นะวันนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลข65ครับ รายการนี้เปิดแบ่งปันราคาเดิมครับรายการนี้เปิดแบ่งปันที่700 บาทนะครับเลขโค้ดเบอร์65นะครับนะเอาไป600 บาทแล้วกันครับวันนี้นะครับเอาไป600 บาทแล้วกันพี่สำหรับรายการที่8นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปเป็นรายการที่9นะครับ รายการที่9ครับรายการนี้เป็นเนื้อจ้านน้ำเงินจีวรสายสิญจน์เลขโค้ดเบอร์หมายเลข37ครับ รายการนี้เอาไปครับพี่ชายนะครับ220 บาทราคาเดิมนะครับจับคู่400ได้เลยนะครับ ต่อมาครับมาลุยกันต่อนะครับสำหรับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่10ฮะ รายการที่10เปิดขึ้นมาครับเนื้อผงธูปเพชรสีประจำวันเกิดครับรายการนี้180 บาทราคาเดิมเลขโค้ดเบอร์หมายเลข27จับคู่300ได้เลยครับนะฮะโอ้โหสวยๆเลยนะรายการที่10นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปรายการที่11ฮะ รายการที่11เปิดขึ้นมาครับรายการนำเลิกอย่างเงี้ยครับพี่ รายการนำเลิกองค์นี้เลขโค้ดเบอร์ตอง3ครับนะ รายการนี้เอาไป400 บาทครับ รายการนี้เอาไป400 บาทครับตอง3นะครับนะรายการที่11นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปเป็นรายการที่13ฮะ เลข12ครับพี่นะรายการที่12รายการนี้เนื้อผงธูปตะกรุดทองแดงครับพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข34 34นะฮะ35นะนี่ฮะรายการนี้เอาไป180 บาทจับคู่300 บาทได้เหมือนเดิมครับ มาลุยกันต่อไปกันต่อครับกับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่13รายการที่13ครับรายการนี้จุ่มลักแปะทองครับสวยๆคลาสสิกอย่างนี้พี่ชายเลขโค้ดเบอร์หมายเลข53ครับรายการที่13นะครับรายการนี้จุ่มลักปิดทองครับนะเอาไป200 บาทพอพี่พร้อมจัดส่งครับ200 บาทพอครับนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่14ฮะ รายการที่14เปิดขึ้นมาครับเนื้อจ้าน้ำเงินโรยพลอยเสกครับพี่ชายเลขค้นเบอร์หมายเลข100ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข100นะพี่นะนี่ฮะ รายการนี้จัดไปครับพี่ชาย180 บาทราคาเดิมครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่14 15นะครับ รายการที่15เปิดขึ้นมาครับเนื้อใบลานพลอยแดงครับเลขค้นเบอร์หมายเลข2รองแม่ทัพครับเอาไปครับพี่ชาย180 บาทราคาเดิมครับนะฮะรายการที่19นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่20ครับ รายการที่20เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านสาวหลงโรยแบงค์เสกขวัญถุงครับเลขค้นเบอร์หมายเลข93ครับ นี่ฮะรายการนี้เอาไปครับพี่ชาย180 บาทราคาเดิมครับรายการที่16ฮะนี่ฮะ สำหรับนี้ครับมีให้พี่16รายการเหมือนเดิมชอบถูกใจรายการไหนเลือกกันเข้ามาได้นะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ